สวัสดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนกันยายน นี่ยางที่เราจะเจาะครับต้นเปียกหมดเลย ฝนตกครับเยอะแยะเลยนี่น้ำ เพิ่ง ตกเพิ่งหยุด ตก ปกติแล้วเราจะเจาะประมาณสักสี่โมงเย็น สองชั่วโมงก็เสร็จละ หนึ่งพัน ต้น แต่นี่ไม่ได้ฝนตกแต่เราไม่กลัวครับฝน ตกใส่ต้นถึงจะเปียกเราก็ไม่กลัว เราเจาะได้ทุกวัน ได้น้ำยางทุกวันอ่ะลองถ่ายครับนะ วันนี้เราจะเจาะไปที่ ถ้าเป็นนาฬิกาก็เรียกว่า บ่ายสาม นี่ปุ๊บ น้ำยางออก ครับนี่วันนี้มาค่ำหน่อย หกโมงเย็นละ นี่ครับถึงแม้ เราเพราะไม่ได้มีฝนที่จะลง ใส่ต้น เราก็เลย ได้ทุกวัน ไม่มีหยุดครับ หนึ่งพัน ต้นในใช้เวลาแค่สองชั่วโมง อ่าเดี๋ยวมาต้นต่อไป ครับสนใจมาดูได้ นี่มีน้ำ น้ำน้ำนี่คือจริงแล้วหมวกอยู่ฝั่งโน้น หมวกอะผมไม่ได้ขยับหมวกแต่ก็ไม่กลัวครับเพราะมันยางมันได้ละ นี่ นี่เราก็จะแทงห่างกันนี่ประมาณสัก สองนิ้วกว่า น้ำยางออกละนี่ฝนฝนเปียกเลยครับต้นต้นเปียกเลยแต่ถ้ากรีดแล้วไม่ได้ ถ้ากรีดแล้วมันไหลลงลงร่องกันหมด ครับอันนี้เข็มที่ สาม อันนี้เต็มเลยอันนี้เต็มต้องเปลี่ยนถ้วยใหม่ ถ้วยลิตรครึ่ง เจาะห่างนี่ประมาณสัก สองนิ้วกว่าถึงสามนิ้ว ครับเราไม่กลัวครับฝนตกก็ตกไป อ่า นี่ดูถ่ายในนี้ที่มีน้ำเนี่ยแต่ก็ ไม่สนเพราะมันไม่เต็มอยู่แล้ว ไม่เต็มแล้วเราก็แกะทิ้งไปเอาน้ำไป ได้ทุกวันครับ มาดูได้ที่สวนสทนัทนี่ออกเลยนะ อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก ต้นนี้ ต้นนี้เต็มละ เต็ม เนี่ยอ่าตัวเนี้ย ต้นยังเปียกอยู่เลยเนี่ย นี่เราก็ มันเต็ม เราก็พลิกมัน พลิกใหม่ ยางแข็งดีครับใช้น้ำกรด อื้อหือ เหนียวหนับ ถ้าปกติแล้วถ้าหน้าฝนอย่างเงี้ยเราจะเจาะไม่ได้เลยอันนี้หมวกผมยังไม่ได้ขยับมาเลย แต่ก็เราไม่กลัวเพราะ ฝนไม่ลงถ้วย เนี่ยไหลแล้วนะจุ๊บเอาแทงปั๊บ หลอดเก่าก็ทิ้งไปนะครับหลอดเก่าที่น้ำยางไม่หยดแล้วก็ทิ้งไป แต่ทั้งคืนเนี่ยยี่สิบชั่วโมงนี่สบายอยู่แล้ว โอเคเนาะยังไงก็โทรมาได้ครับที่ ศูนย์ หก ห้า สาม เก้า ห้า เก้า แปด ห้า หก สทนัทอำเภอวังทองครับ วันนี้ออกมาค่ำหน่อย ฝนมันตก แต่เราก็ได้น้ำยางแล้วไม่หยุดเลย ครับ ขอบคุณครับ